จนเป็นที่มาของการโดนมาตรา 112 นะครับการสร้างข่าวลือลักษณะดังกล่าวก็ส่งผลทำให้คนพวกนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประวินไม่ว่าจะเป็นแอนดรูไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมธีระสกุล นะครับอย่างไรก็ตามการแถลงข่าวของการแถลงการของสำนักพระราชวังเนี่ยก็คงชัดเจนฮะซึ่งพระองค์ก็รักษาตัวนะครับอาการก็น่าจะดีขึ้นละนะฮะก็รอดูการแถลงการครั้งต่อไปแล้วกันสิ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของข่าวลือฮะที่เกิดขึ้นจากคนเหล่านี้บางส่วนถูกบางส่วนไม่ถูกไปขยายความในสิ่งที่ผิด นะฮะ เราคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ควรจะได้รับข้อเท็จจริงโดยมีหลักที่เรียกว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข่าวลือฮะที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ภา เริ่มต้นที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล ในรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึก ทรงมีพระอาการประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย คณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จไปปฐมพยาบาล ณ โรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่งจากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565
ในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการแถลงการออกมาจากสำนักพระราชวังก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น แอนดรูว์แม็กเกเกอร์นะฮะอดีตผู้สื่อข่าวรอยเตอร์นะฮะซึ่งถูกปลดออกจากรอยเตอร์เนี่ย ก็ปรากฏว่าได้มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา ต่อมาสมศักดิ์ GMT วรสกุลนะซึ่งเป็น ผู้ต้องหาตามมาตรา 12 หลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแอนดรูว์ก็เป็นผู้ต้องหา 12 เหมือนกัน นะฮะ ก็ปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความนะฮะบอกว่า พระองค์ภาหมดสตินะฮะถูกนำส่งยังโรงพยาบาลนะครับต่อมาปวิน นะฮะซึ่งเป็นแก๊งล้มเจ้าไว้แหละนะฮะโดนมาตรา 12 หลายคดีโดนพรบคอมพิวเตอร์หลายคดีก็โพสต์ข้อความประมาณ นะครับ ปล่อยข่าวลือนะฮะเรื่องของการสวรรคตของพระองค์ภาทำให้ประชาชนคนไทยแตกตื่นกันเป็นจำนวนมากตกลงมันเป็นอย่างไรกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์ในระยะแรกๆก็มีทั้ง ผู้เชื่อไม่เชื่อนะโดยส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นมาจากแก๊งเนี่ยนะคนก็จะไม่เชื่อเท่าไหร่ นะครับผมได้มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้น นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาว่าจริงหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาแก๊งเนี่ยชอบปล่อยข่าว นะครับจริงๆก็เหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันที่16นะครับเดือนธันวาคม 18:20 น.บางคนบอก เขาบอกว่าปล่อยข่าวว่าเอาสุนัขไปจูงเล่นไม่ใช่ฮะพระองค์กำลังเอาสุนัข นะฮะ ไปทำการฝึก นะฮะเพื่อที่จะเข้าทำการแข่งขัน Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022 ไม่ใช่จูงสุนัขไปเดินเล่นนะฮะไปฝึก นะฮะ แล้วก็มีพระอาการทางพระทัยนะคือใจเนี่ยหัวใจเนี่ยนะฮะก็เลยนำส่งยังโรงพยาบาล นะฮะมีอาการหมดสติ นะฮะแล้วก็ส่งยังโรงพยาบาล แล้วก็ต่อมาก็ย้ายนะฮะทางเฮลิคอปเตอร์ รักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระราชินีเสด็จพระดำเนินไป เยี่ยม พระอาการก็เริ่มดีขึ้น นะฮะเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมาโดยตลอดแหละนะฮะสังเกตไหมฮะกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะฮะของประเทศไทยของกลุ่มนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง นะครับไม่ว่าจะเป็นคนมีอายุในราชวงศ์เนี่ยนะครับ พอเกิดเหตุอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยก็จะพยายามสร้างข่าวลือปั่นข่าวลือเยาะเย้ยโจมตีใส่ร้ายป้ายสี จนเป็นที่มาของการโดนมาตรา 112 นะครับการสร้างข่าวลือลักษณะดังกล่าว ก็ส่งผลทำให้คนพวกนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประวินไม่ว่าจะเป็นแอนดรูไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมธีระสกุล นะครับอย่างไรก็ตามการแถลงข่าวของการแถลงการของสำนักพระราชวังเนี่ยก็คงชัดเจนฮะซึ่งพระองค์ก็รักษาตัวนะครับอาการก็น่าจะดีขึ้นละนะฮะก็รอดูการแถลงการครั้งต่อไปแล้วกันสิ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของข่าวลือฮะที่เกิดขึ้นจากคนเหล่านี้บางส่วนถูกบางส่วนไม่ถูกไปขยายความในสิ่งที่ผิด นะฮะ เราคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ควรจะได้รับข้อเท็จจริงโดยมีหลักที่เรียกว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันก น ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้า ที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน